ครับวันนี้เรามาที่ลานเนินนุ่มนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาทดสอบรถ สี่คูณสี่นะครับลุย ลุยสนามจริงนะครับ วันนี้นะครับอีทาง isuzusala เชียงใหม่นะครับ ทุกสาขานะครับ มารวมตัวกันณที่นี่นะครับ นี่ครับ นี่มีให้ทดลองลงทะเบียน นะครับลงทะเบียนทดลองขับ นะครับ มีของรางวัลมากมายนะครับ นี่ครับ ทีมงานนะครับ โอ้โหดูจากสภาพรถแล้วนะครับ สนามน่าจะโหดน่าดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูกันนะครับว่า สนามที่เราจะไป ทดสอบทดลองรถนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ยาง เอ่อ แม็กซิสนะครับเป็น เอ ที นะครับ ยางที่เราจะไปทดลองในวันนี้เป็น เอ ที ขอบสิบแปดครับ กับ Isuzu สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับหนีไปแล้วครับ อย่าเป็นหัวเดียวครับ มันแน่นอนครับ กดติดตามชม นี้ คุณครูส่งของเรานะครับ
ที่หนึ่งครับ
ทีหนึ่งครับมาทดลองดูครับ นี่เรามาทดลองกันครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้รอบจัดครับ
รับจัดขึ้นนะครับ ตัว สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ มานะครับ อีซู
ไปทางนี้
รอบจัดขึ้น ใครสนใจจะทดลองขับนะครับ ก็ติดตามได้จาก อีซูซุใกล้บ้านนะครับ หรือจะติดต่อผมก็ได้ครับ ทดลองขับ
KruDoi สี่คูณสี่ครับ
จะเข้าสู่สนามทดลองครับ สภาพจริงครับ ลื่นๆเลยครับ ดูจากสภาพกระจกแล้วนะครับ <coughs> ที่ทดลองมาก่อนหน้านี้ เมื่อเช้าฝนตกด้วยครับ ด้านหน้าครับเป็นหัวเดียวครับ ครับโอ้ย ตรงนี้เป็นหลุมลึกหน่อยครับ ลื่นๆครับ ลึกไม่เท่าไหร่แต่ลื่นครับครับริมน้ำขวาเป็นน้ำครับ โอ้โหไม่มีราวกั้น มาแล้วครับนี่เข้าป่าครับผม โอ้ นี่ครับ
มันปล่อยคลัตช์เฉย
ตอนนี้คือเกียร์หนึ่งใช่ไหมเกียร์หนึ่งปล่อยเดินเบาใช่ไหมครับ
เดินเบาครับไม่เหยียบคลัตช์ครับผม
เอาเกียร์หนึ่งมันเบาไม่เหยียบ ไม่เหยียบคันเร่งเลยครับ
ไม่เหยียบคันเร่งไม่เหยียบอะไรครับ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับนี่
นี่ครับผู้หญิงขับได้ครับ
ขับง่ายครับ
ง่ายๆมีบอกเกียร์ใช่ไหมฮะ
มีครับผม
มีบอกเกียร์ง่ายๆครับถ้าไม่ใส่ low ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้ารถธรรมดาจะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่แหละครับ แล้วถ้าใส่ ซี เอส อาจจะลองใส่ ซี เอส ดูนะครับ นี่กำลังอ่า ซี เอส ครับผม มาแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับใส่ ซี เอส มาแล้ว ง่ายๆครับง่ายๆ อีซู สองพันยี่สิบสามนะครับ สบายๆครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โหผ่านไปได้ง่ายๆครับ นี่ครับลื่นๆครับ ลองใส่ธรรมดามาก่อนนะครับ สอง เอช มาก่อนนะครับ มาแล้วครับ สอง เอช ได้ไหม ได้หรือไม่ได้ครับเร่งส่งนะครับ โอ้ยฟรีครับฟรี เร่งเป็นจังหวะครับ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ได้หรือไม่ได้ โอ้โห ยอมยังยอมยัง ยอมนะ อ่ะ ซี เอส ครับ ซี เอส โอ้โหเกือบพ้นครับ ถ้าเร่งเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้ครับ ซี เอส ครับนี่ครับ โฟร์ wheel นะครับ นี่คืออานุภาพของ โฟร์ wheel ครับเป็นการทดสอบ diff lock นะครับผม ตอนนี้ล้อลอยไปหนึ่งข้างนะครับล้อตายสลับข้างนะครับตอนนี้คือ โฟร์ wheel แบบธรรมดานี่ครับ หมุนสลับข้างครับผม นี่แหละครับนี่คือล้อตายสลับข้าง อ่า โฟร์ wheel ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ถ้าระบบไม่มี diff lock จะเป็นอาการประมาณนี้แหละครับเรียบร้อยครับล้อตายสลับข้าง เราจะทำอย่างไรนะครับ
อ่าเข้าที่ ซี แอล ก่อนนะครับ
อ่า ซี แอล กดแช่ไหมครับ
ครับ พอขึ้นปุ๊บ ซี แอล แล้วก็กดนี่ครับ
ต้องเข้า ซี แอล เท่านั้นใช่ไหมครับ diff lock แล้วนะครับมาดูอานุภาพของ
ครับ
diff lock ครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ครับ ใส่ diff lock เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟยังกระพริบอยู่ไหมพี่ อ๋อตอนนี้ถ้าไฟไม่กระพริบแปลว่าเข้าแล้วนะครับ ล้อตายสลับข้าง กับ diff lock ครับผมนี่ครับล้อหลังจะหมุนพร้อมกันนะครับ นี่ครับง่ายๆครับ นี่ โอ้ด่านที่สี่ครับ โอ้โห บ่อวัดใจครับบ่อวัดใจ อีซูสองพันยี่สิบสาม กับศาลาอีซู นะครับวันนี้เปิดสนามให้ทดลองขับมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เนินที่ห้าครับผม เนินที่ห้าทางสุดลื่น ลื่นครับ สี่ เอช ขึ้นมาครับ พุ่งขึ้นมาครับ เรียบร้อยครับผม โอ้โหโอ้โห นี่ครับโอ้โหดูจาก กรวยนะครับนี่ครับจมไปครึ่งอันครับ นี่เลยครับ โอ้นี่เป็นบ่อวัดใจครับบ่อวัดใจ ลึกๆครับลึกๆ โอ้โห นี่ครับ โอ้โหฟรีครับฟรี อืม ซื้อมาต้องแพงฟรีได้ไง ไอ้ยาโอ้โหโอ้โห สุดยอดอืม อย่างลื่นครับ ลื่นมาก ตามครับ เอาแล้วครับไอ้สุดๆโอ้มาแล้วครับโอ้โห อำสุดโหดครับผมหมายล้มเลยครับ โอ้โหจะรอดไหมครับรถรอดครับช่างกล้องไม่น่ารอดครับ โอ้ครับเนินตะแคงครับผม ตะแคงขวาครับผม ดูจากร่องรอยครับ โอ้โหเลื้อยไปเหมือนงูเหมือนพญานาคครับนี่ มาแล้วครับ ทดลอง เนินสุดโหด ตะแคงขวาผม ได้หรือไม่ได้ครับ มาแล้วครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โห ง่ายง่าย โอ้เสียงทรายติดเบรกครับดังดังมาก นี่ครับขึ้นไปง่ายๆครับผม เราจะมาลองตัวแต่งครับตัวนี้ มีกันชนหน้าของจังเกิลครับ